คำถามประกันสังคม rewrite ส่งประกันสังคมมา 22 ปี 60 เดือนสุดท้าย เงินไม่เท่ากันนะเงินเดือนในแต่ละปีไม่เท่ากันดังต่อไปนี้ เช่นนะครับ ปีหนึ่งได้ 12,000 บาท อีกปีได้ 12,700 บาท อีกปีได้นะครับเดือนละ 13,200 บาท อีกปีได้ 14,000 บาท อีกปีได้ 15,000 บาท คือเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าบางคนทำงานเนี่ยเงินมันก็ขึ้นทุกปีนะ มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ฐานมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งเรามีวิธีการหาค่าเฉลี่ยนะครับ 60 เดือนสุดท้ายนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันดูรายละเอียดก่อน ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ 55 ปี จะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะ เราต้องคำนวณ 60 เดือนสุดท้ายนะครับ มันก็มีวิธีการหาค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ ผมจะแจกแจงให้เห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็คือในแต่ละปีในช่วง 5 ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับ เอามาแจกแจงในแต่ละปีกันนะครับ ปีที่ 1 12,000 บาทเนี่ยคูณ 12เนี่ยมันก็ได้ปีละ 144,000 บาทนะครับ ปีที่ 2 112,700 บาทคูณ 12 ได้ 152,400 บาท ปีที่ 3 13,200 บาทคูณ 12 ได้ 158,400 บาท ปีที่ 4 14,000 บาทนะครับคูณ 12 ได้ 168,000 บาท ปีที่ 5 15,000 บาทนะครับคูณ 12 ได้ 180,000 บาทนะครับ เมื่อเรานะครับแจกแจงตัวนี้แล้วนะครับ เราเอามารวมกันเลยนะครับ 144,000 บวก 152,400 บวก 158,400 บวก 168,000 บวก 180,000 นะครับ รวมเป็น 82,800 นะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายโดยการหาร 60 82,800 หาร 60 เท่ากับ 13,380 บาท นี่คือ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับที่เราได้นะ พอเราได้ตัวเลขนี้นะครับ เราไปเข้าสูตรเลย มันจะง่ายมากนะครับ เข้าสูตรมา 13,380 บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา 22 ปี วิธีการคิดนะครับ คิดดังนี้ เอา 22 ตั้งลบ 15 เท่ากับ 7 ปีส่วนที่เกิน ทุกๆ 12 เดือนได้เพิ่ม 1.5 ก็เอา 1.5 คูณ 7 เลยนะครับ เท่ากับ 10.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 10.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 30.5% 30.5% ของ 13,380 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 4,081 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิต คราวนี้เราอยากรู้ไหมด้วยฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,380 บาทเนี่ย ถ้าส่งจำนวนปีอื่นๆนะครับ ส่งประกันสังคมมาจำนวนปีอื่นๆเนี่ยจะได้เท่าไหร่ แล้วก็มีตารางมาให้ อย่างเช่นส่ง 34 ปีได้ถึง 6,489 บาทเลย ส่ง 33 ปีได้ 6,289 บาท ส่ง 32 ปีได้ 6,088 บาท ส่ง 31 ปีได้ 5,887 บาท ส่ง 30 ปีได้ 5,687 บาท ส่ง 29 ปีได้ 5,486 บาท ส่ง 28 ปีได้ 5,285 บาท ส่ง 24 ปีได้ 4,482 บาท ส่ง 23 ปีได้ 4,282 บาท ส่ง 22 ปีได้ 4,081 บาท ส่ง 21 ปีได้ 3,880 บาทนะครับ ส่ง 19 ปีได้ 3,479 บาท ส่ง 18 ปีได้ 3,278 บาท ส่ง 17 ปีได้ 3,077 บาท ส่ง 16 ปีได้ 2,877 บาท เห็นไหมว่านะครับถ้าส่งจำนวนปีที่เยอะขึ้นนะครับ เราก็จะได้บำนาญที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นหลักๆนะครับ เราเน้นโฟกัสที่ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยให้มันได้เยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ส่งประกันสังคมมาให้ได้หลายๆ งวดมากที่สุดนะครับ จะกี่งวดกี่งวดก็ว่าไปนะครับ จะทำให้บำนาญคุณได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ